สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้ป้ากิ๊กจะพามา เอาต้นนะคะมะเขือเทศเล็กๆเนี่ย เอาไปปลูก ทำไมต้องเอาไปปลูกก็คือการปกตินะเขาก็เรียกว่าการชำกิ่งมะเขือเทศ แต่ป้ากิ๊กไม่ได้ตัดออกไปชำข้างนอกนะคะป้ากิ๊กมาชำทั้งต้นเลยค่ะชำไว้เป็นอาทิตย์กว่าละ การชำของเราก็คือต้นมะเขือเทศอันนี้เป็นมะเขือเทศ ส้มตำลูกเล็กๆนะคะ ถ้าทางอีสานเขาจะเรียกว่ามะเขือเครือ มะเขือเครือก็คือเขาเป็นเครือเป็นเถาเลื้อยไปนะคะอันนี้ต้นเดียวค่ะ มะเขือเทศตำบักหุ่งที่เป็นซองเขาขายอันนั้นภาษาคือเขาจะ เรียกตามคนอีสานเนาะที่เขาไปผลิตขายเขาก็เลยเรียกว่ามะเขือเทศตำบักหุ่ง ทีนี้ต้นของเขามันอยู่ตรงนี้ ช่วงนี้ต้นมะเขือเทศหายากมากอากาศร้อนไม่ค่อยจะมีแล้วก็โตช้า พอดีต้นเนี้ยเขาแข็งแรงดีเขาออกดอกแล้วป้ากิ๊กก็อยากได้ไปปลูกใส่กระถางเนี่ยมีดอกหมดแล้วค่ะ อันนี้ก็ดอกอันนี้ก็ดอก เพราะฉะนั้นถ้าเราย้ายไปปลูกเขาก็จะออกดอกต่อ มีลูกให้เราเก็บ เอาไปบำรุงไปเลี้ยงใส่กระถางเพราะอยู่ตรงนี้ไม่มีเวลาเข้ามาดูแลอยู่ในป่า ข้างบ้านนี่แหละมันรกละ ดูสิเนี่ยต้นอ่อมแซบเต็มบ้านเต็มเมืองเลยค่ะ เรื่องต้นอ่อมแซบนะคะมี เอฟ ซี นะคะ คอมเมนต์มาถามป้ากิ๊กว่ามีขายไหมอยากได้ป้ากิ๊กที่จริงป้ากิ๊กไม่ใช่ไม่อยากขายไม่อยากอะไรหรอกแต่ว่าสงสารเนาะค่าส่งมันแพงป้ากิ๊กเลยบอกว่าหาเอาใกล้ๆกันแล้วกัน เนี่ยราคามันก็ไม่ได้มี ค่างวดอะไรมันเยอะไปหมดเลยแต่ว่าเวลาเอาไปส่งนะคะ หกสิบบาทขั้นต่ำก็ไม่อยากให้เสียตังค์เนาะ ก็เลยบอกว่าให้หาดูใกล้ๆเอา พอมันขยายแล้วมันเต็มบ้านเต็มเมืองเลยค่ะเอามาดูต้นมะเขือเทศกันนะคะ ต้นเนี้ย เนี่ยเขาจะเลื้อยมาป้ากิ๊กก็เลยเอามากลบไว้ เราก็เอามานอนตามกระถางแล้วก็กลบดินไว้เขาออกราก อยากจะรู้ว่าออกรากหรือยังเดี๋ยวป้ากิ๊กจะตัดต้นไปเลยเนาะแล้วก็ยกออกไปปลูกตรงที่สะดวกกันนี้หน่อยตรงนี้ไม่สะดวก เนี่ยตัดต้นก็ออกเลย ออกแล้วนะคะต้นอยู่ตรงนี้ละเราก็จะยกกระถางไปเลยค่ะเดี๋ยวไปปลูกกันเลย นี่เรามาดูนะคะ ยกมาแล้วนี่คือต้นตอที่ป้ากิ๊กตัดมา อยู่ตรงนี้ ต้นเขาเลื้อยเข้าไปในนี้นะคะ ก็เอาดินกลบไว้เนี่ยรากออกมาแล้วค่ะ ยาวเลย เดี๋ยวเราจะตัดส่วนไหนจะแบ่งยังไงพอยาวเลื้อยมานี้ก็เอาดินกลบมาอีก นี่ค่ะ ก็ได้ตรงนี้อีกส่วนหนึ่ง เราจะแบ่งเป็นสองส่วน ต้นนี้ยาวมาก ดอกนี้ก็เอาติดไว้ด้านนี้ก็แล้วกัน อืม อันนี้ก็เป็นส่วนของต้นนี้ไป ดอกอยู่ข้างบน ส่วนต้นนี้ก็เอาตั้งอย่างนี้ เห็นไหมคะ ปลูกปุ๊บก็จะมีลูกเลยค่ะ มีดอก มีลูกเล็กๆติดแล้วด้วย เห็นไหม อันนี้กำลังจะดอกแย้ม เราก็จะเอามาปลูกกระถางใหม่ เดี๋ยวเตรียมดินก่อนเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ปรุงดินปลูกใส่กระถางใหม่เลย พอดีป้ากิ๊กเอาดินเก่ามาที่เก็บไว้ ก็เลยมาเติมปุ๋ยคอกสักหน่อย พร้อมกับเติม ตัวนี้ค่ะ ปูนขาวฆ่าเชื้อหน่อย ปรับสภาพดิน เพราะว่าเป็นดินเก่า อืม ป้ากิ๊กก็จะคลุกให้เข้ากันหน่อยเนาะ ถ้าดินปรุงใหม่ก็ตามสะดวกกันแล้วกันค่ะ บอกไว้แล้วนะคะ วิธีปรุงดินอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง แต่ถ้าไม่ปรุงซื้อดินกระสอบมาดินถุงมา ก็ดูว่ามันแน่นไหม มันไม่แน่นก็เติมปุ๋ยคอกเข้าไปให้อาหารเขาหน่อย เพราะว่าปุ๋ยเขาใส่มาน้อย แต่ว่าปูนขาวถ้าซื้อเป็นกระสอบมาไม่ต้องใส่นะคะ เขาใส่มาเสร็จหมดแล้วล่ะ อันนี้เป็นดินเก่าก็เลยต้องเอาคลุกเข้าไปหน่อยเป็นการฆ่าเชื้อเขา ฆ่าเชื้อโรคเชื้อราต่างๆในดินปรับสภาพ ปรับสภาพก็คือถ้าเป็นกรดก็เป็นกลาง ถ้าเป็นด่างก็เป็นกลาง ปรับขึ้นมา อ่า เสร็จแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน เราก็จะเติมลงในกระถางเลย กระถางก็รองหน่อยนะคะ กระถางมันลึกมาก ป้ากิ๊กก็เลยใส่ขุยมะพร้าวเยอะหน่อย กันดินไหลลงไป แล้วก็ไม่ต้องใช้ดินเยอะ อ่า คุณลุงอยากแนะนำอะไรคะ อืม ไม่ได้ยินค่ะ
รองด้วยกาบมะพร้าวไม่ใช่ขุยมะพร้าว
อ๋อ กาบมะพร้าวสับ อืม เห็นเห็นอยู่เนาะ พูดผิดไม่ได้นะคุณลุงอะ แล้วกระซิบกระซาบป้ากิ๊กฟังไม่รู้เรื่องละ เออ พูดได้ คุยได้ ต่อไปก็จะให้คุณลุงปลูกด้วยกัน คุณลุงจะได้ปลูกต้นไม้เก่งๆ จะได้ปลูกเป็น แต่รู้หมดนะ เห็นอย่างเงี้ยไม่ปลูกไม่ทำแต่รู้หมดทุกอย่าง คุณลุงอะ <laughs> ผสมดินยังไง เอาอะไรใส่รู้หมด อ่า โอเค ทีนี้ก็ปลูกเลยนะคะ เราก็แหวกเลย ดูรากเขาว่าลึกขนาดไหน เอ็นเอ็นสักหน่อย ไม่ต้องแหย่ไปหมดเนี่ย ในลักษณะนี้ก็ได้นะคะ ขอให้รากตรงเนี้ยอยู่ในดิน อาจจะอยู่ริมๆก็ได้ไม่เป็นไร แล้วเราก็ ถ้ายาวขึ้นมานะคะ เราก็ต้อง ทำหลักให้เขา หลักนี้เอาเสียบไว้เลยก็ได้ ไว้คอยพยุงให้เขา ถ้าสูงสูงไปก็เปลี่ยนหลักหรือว่าเอาหลักมาเสริมใหม่ ตอนนี้เอาพยุงไว้ก่อน เนี่ยเห็นไหมคะ เป็นต้นมะเขือเทศเล็กๆแล้ว เอาไว้ตรงกลางไม่ได้เนาะ เพราะว่าก้านเขายาวเขาจะเลยหลุดออกมาทางนี้ ก็เลยเอาไว้ตรงนี้แหละ เสร็จแล้วก็รดน้ำ
เนี่ยมีลูกน้อยๆเลย
เป็นลูกแล้ว ลูกเล็กๆละ กว่าจะปลูกมีลูกอย่างนี้ได้นะ ถ้าเรามาปลูกเองนะใช้เวลา เพราะฉะนั้นถ้ามีต้นอยู่ในสวนค่ะ ไปทำอย่างป้ากิ๊กทำได้เลย เหลือตรงนั้นอีกสองต้น เดี๋ยวให้เขาเลื้อยยาวๆป้ากิ๊กก็จะไปเอาไปกดลงกระดิน แล้วก็ให้ออกราก แล้วก็จะแบ่งมาปลูกอย่างเงี้ย จะได้หลายต้น อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ถ้าปลูกไปเขาโตขึ้นสูงๆ ถ้ามีกิ่งก้านสาขาเยอะสามารถที่จะแบ่งออกมาชำได้ แต่การชำก็ติดเหมือนกันค่ะ แต่แต่วิธีนี้จะเร็วกว่าก็คือ เขาไม่ได้ออกจากต้นแม่มาเนาะ ในขณะที่เรากลบเขาเนี่ย ต้นเขาโคนต้นเขายังสามารถที่จะเอาอาหารมาเลี้ยงกิ่งก้านสาขาเขาได้ เขาก็ไม่ชะงัก พอเรากดลงไปรากเขาจะออกได้เร็วมากเลยค่ะ คือ ต้นไม่ชะงักพูดง่ายๆเนาะ กบลงไปปุ๊บอาหารก็เดินมาต้นก็ออกรากตลอด แต่ถ้าตัดกิ่งไปนะคะ ก็จะชะงักหน่อยจะช้ากว่านี้หน่อยนะคะ กระถางนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็ปลูกอีกกิ่งหนึ่งอีกกระถางหนึ่ง ต้นนี้ยาวเฟื้อย เราก็มาตัดเอาเฉพาะที่มีรากก็แล้วกัน ส่วนที่ยาวๆนี่ก็ไม่เอา ก้านตรงนี้เอาทิ้งไป เริ่มจากที่มีรากเขา อันนี้มีดอก ป้ากิ๊กก็จะไม่เอาดอกออก ให้เขาติดต่อไปเลย เอาก้านตรงนี้ออกหน่อย โอเค ทีนี้ก็เอาฝังลงไปเลย ลักษณะอันนี้ให้รากจมอยู่ข้างล่างนะคะ
ต้นให้ต้นตั้งหน่อย
มันงอ
อันนี้มันเหมือนว่า
ตั้งตรงยังไม่ค่อยจะได้
เหมือนว่าปลายทิ่มลงไปนั่นแหละ
อ่า โอเค ปลายทิ่มไม่ได้
ตอนนี้เราปลายทิ่มแล้วพอรากมันออกตรงปลาย
<laughs> คุณลุงนั่งดูบอกว่ารากมันออกตรงปลาย มัน <laughs> ไม่ใช่ตรงโคน ตรงโคนมาทางนี้ <laughs> ตรงไหนก็ช่างมันเนาะ ขอให้รากอยู่ข้างล่างในดินก็โอเคละ มัดไว้เลย กลัวมันงนเง่นงนเง่น
ดินใส่อีกหน่อย
ดินหมดพอดีเลยที่ ผสมมาเดี๋ยวค่อยเอามาเติมทีหลังกันแล้วกัน กระถางเขาใหญ่ นึกว่าดินจะพอก็เลยผสมมาแค่นั้น โอเครดน้ำเลยนะคะ ทีนี้ก็ดูแลพอเขาติดดีๆเริ่ม ติดดียังไงก็คือเขาจะแตกตรงนั้นตรงนี้ออกมาให้เราเห็นว่าเขาติดดีแล้วเขาพร้อมที่จะเจริญเติบโตต่อเราก็เริ่มให้ฮอร์โมนให้ปุ๋ยเขาเลยนะคะ เลี้ยงไม่นานก็จะแตกกิ่งก้านสาขายาวไปมีดอกมีอะไรให้เราเก็บมีดอกมีผลให้เก็บละ เห็นไหมคะได้สองกระถางแล้ว อืม น่ารักมากเลย มะเขือเทศ ปลูกไม่ต้องใช้เมล็ดอันนี้ เออได้คู่หนึ่งเลยเป็นสองต้นเลยมาจากต้นเดียวกัน ขยายพันธุ์ได้ต่ออีกนะคะถ้าจะชำกิ่งต่อ เพราะเมล็ดมันช้าช่วงเนี้ยแต่ถ้าหน้าหนาวเนาะปลูกไปเถอะ รวดเร็วทันใจหน้านี้เจอตรงไหนอย่างนี้อย่างนี้เก็บเอามาชำก่อนนะคะ จะเป็นพันธุ์ใหญ่พันธุ์เล็กก็ได้ ส่วนมากอันนี้ถ้าปลูกลงดินนะคะป้ากิ๊กก็ไม่ทำหลักทำเสาให้หรอกมะเขือเครือเนี่ยปล่อยให้เลื้อยไปตามดินนั่นแหละ ถ้าอยู่ที่อุดมสมบูรณ์ดีๆก็จะออกลูกเยอะๆแต่ช่วงนี้อากาศร้อนปล่อยอยู่ในรกในป่า ดูแลลำบากเราก็ต้องเอาขึ้นมาดูแลอย่างนี้แหละเดี๋ยวก็ได้เก็บกิน เดี๋ยวขออัปเดตต้นองุ่นให้แฟนคลับดูหน่อยนะคะเขาขอดูดูต้นใกล้ๆนี่ก่อนแล้วกันพ่อแป๊บเดียว นี่ค่ะองุ่นค่ะ เราตัดยอดตรงนี้นะคะ เนี่ยป้ากิ๊กตัดยอดตรงเนี้ยเขาก็แตกกิ่งออกมามาเนี่ยรู้สึกจะมีสามกิ่งพันมาเนี่ยเห็นไหมคะ เราก็ทำ ขึงเชือกให้เข้ามาสามเส้นก่อน เลื้อยมา พอขึงเชือกมาแล้วก็ได้สักระยะก็ตัดยอดอีกค่ะ ตัดยอดอีกก็แตกอีกทีนี้แตกเยอะเลยแขนงเยอะ เราก็ คอยดูเขาถ้าเขายาวๆแล้วก็จะจับแล้วเราจะให้ไปทางไหนแล้วก็อยู่ที่เราแล้วทีนี้เราก็จะจับแยกไป จะเอามาทางนี้ก็จับมานะคะต้องทำขึง ลวดขึงเส้นอะไรต่อไปจับไปเป็นเส้นเป็นเส้นอย่างนี้เนี่ย ก็จะแตกไป ก็จะเต็มไปหมดอันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เนี่ยตัดยอดแล้วนะคะ พอตัดยอดตรงนี้เนี่ยด้วนละก็จะแตกออกมาอีกเต็มไปหมดเหมือนกันทุกกิ่งทำอย่างนี้ค่ะ เนี่ยเขาเรียกว่าตัดแต่งกิ่งองุ่น เลี้ยงไปคอยให้ปุ๋ยเป็นระยะ ปลูกองุ่นนี่เขาต้องให้ให้ปุ๋ยสูตรสิบห้ากับขี้วัวนะคะถ้าขี้วัวอย่างเดียวไม่ได้กินค่ะ ให้เป็นระยะแต่ไม่ได้ให้เยอะให้ทีละช้อนชาเดียว ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆ มีอยู่สามต้นค่ะในสวนแต่ต้นนี้งามที่สุด ต้นข้างหน้าที่ซื้อมาตอใหญ่ๆนั่นก็ขึ้นมาถึงตรงนี้แล้ว แต่ว่ายอดไม่ได้แตกมากอย่างนี้ ให้ดูไปทีละอย่างเนาะ เดี๋ยวจะใช้เวลาเยอะ ก็อยากอัปเดตหลายๆอย่างเหมือนกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันค่ะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามให้ป้ากิ๊กด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ